ชวนไปกินกันต่อที่ภาคเหนือนะครับ พูดถึงข้าวปุกถือว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นของทางภาคเหนือ ที่นักท่องเที่ยวหลายคนเขานิยมลิ้มลองนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่อากาศหนาวหนาวเย็นเย็นๆวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหญิงคนหนึ่งที่ได้ชื่อว่าน่าจะเป็นคนแรกๆที่ได้นำข้าวปุกมาขายที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงทำขายอยู่ และนี่คือกิจวัตรของเธอตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ
ทำน้อยๆ
ข้าวเจ้าหอมมะลิถูกนำไปบดด้วยเครื่องบดอย่างน้อย สองถึงสาม รอบจนเนื้อละเอียด คือขั้นตอนของการทำข้าวปุกจากฝีมือของนางหลังเม่ยแซ่ลี้หญิงไทยเชื้อสายจีนยูนานที่ทำข้าวปุกขายมากว่า ยี่สิบ ปี หลังเม่ยบอกว่าคนจีนยูนานมักจะทำข้าวปุกในโอกาสพิเศษเช่นวันปีใหม่หรือการเฉลิมฉลองผลผลิตฤดูกาลใหม่ ถือเป็นอาหารพื้นถิ่นที่ชาวบ้าน
เขานี่ยิ่งชอบบาลาน
มักทำกินกันเอง
ห้าก็
เมื่อเธอคิดจะทำข้าวปุกขายเพื่อหาเงินเลี้ยงลูกจึงมีคนเตือนว่าอาจไม่มีคนซื้อ แต่เพราะการเลือกเฉพาะวัตถุดิบคุณภาพทั้งข้าวสารน้ำอ้อยและงาและยังขายเป็นเจ้าแรกๆทำให้ข้าวปุกขายดีโดยเฉพาะข้าวปุกข้าวเหนียวดำ
ข้าวปุกสีขาวนี่สมัยก่อนเราตอนเด็กๆก็พ่อแม่ก็ทานให้กินอยู่แล้วถ้าตรุษจีนนะ แต่ว่าตอนสมัยนั้นนี่ข้าวเหนียวดำเราอยู่เมืองจีนนี่ยังไม่มี แต่เขามาอยู่เมืองไทยแล้วมามีข้าวเหนียวดำข้าวก้อนได้ยินคนไทยเขาว่าข้าวก้อนข้าวเหนียวดำนี่ประโยชน์เยอะ มันดีเราก็ คิดขึ้นมาว่าเออเอาข้าวเหนียวดำมาทานข้าวปุ้นน่าจะดีเนาะ สวยก็สวยประโยชน์ก็ดีอ่ะ
ปัจจุบันหลังเมื่อยทำข้าวปุกข้าวเจ้าหอมมะลิและข้าวปุกข้าวเหนียวดำขายทุกๆเช้าวันศุกร์ที่ตลาดนัดจีนยูนานตำบลช้างม้อยเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ลูกค้ามีทั้งขาประจำและขาจรเข้ามาซื้อข้าวปุกย่างไฟร้อนๆและโรยด้วยน้ำอ้อยผสมงาแต่บางคนก็ซื้อกลับบ้านเพื่อนำไปทำกินเอง
เขาว่าข้าวก็นิ่มกว่าไม่แข็งเขาว่าไปกินเจ้าอื่นเนี่ยนะข้าวก็จะแข็ง แล้วก็งาก็ไม่หอมของป้านี่งาก็หอมอ่ะเขาพูดอย่างนี้นะ
การทำข้าวปุกแบบดั้งเดิมใช้ครกกระเดื่องหรือครกขนาดใหญ่ตำข้าวปุกจึงสันนิษฐานว่าเสียงดังจากการตำครกอาจเป็นที่มาของชื่อข้าวปุก และนอกจากชาวจีนยูนานแล้วข้าวปุกก็เป็นวัฒนธรรมอาหารร่วมของกลุ่มชาติพันธุ์หลายๆกลุ่มอาทิชาวไทยใหญ่ชาวไทยลื้อชาวอาคาชาวม้งและชาวลาหู พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ไทย พี บี เอส รายงาน